ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ อยากจะเป็นเจ้านายชีวิตของตัวเอง ครูพิกุลอยากบอกว่ามันมีเทคนิค มันมีเคล็ดลับ มันมีวิธีการค่ะ คุณจะต้องฝึกการเรียนรู้ที่จะ ควบคุมชีวิตตัวเอง โดยการเป็นเจ้านาย ปัจจุบัน หรือการฝึกการมีสติ เรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดของตัวเอง บางครั้งนะคะ ครูพิกุลอยากบอกว่า เราอย่าไปเชื่อความคิดของตัวเองทั้งหมดนะคะมันมีหลักการเทคนิควิธีการค่ะ ที่เราจะสามารถเป็นเจ้านายชีวิตของตัวเราเองนะคะ ถ้าใครสนใจเทคนิคเคล็ดลับ วิธีการเพิ่มเติม ครูพิกุลแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ มหัศจรรย์ ชีวิตฉันกำหนดเอง จะบอกหมดเลยค่ะ วิธีการขั้นตอนวิธีการที่คุณจะเรียนรู้จะฝึกให้ตัวเองนะคะ ควบคุมชีวิตของตัวเอง และเรียนรู้การมีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ คุณจะให้ชีวิตของคุณเป็นยังไง ไปในทิศทางไหน มันมีวิธีการค่ะ สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณสามารถมีชีวิตมหัศจรรย์ได้ค่ะ ทุกคนทำได้นะคะ